วันนี้จะพามาชมนะครับว่ากว่าเราจะส่งน้องๆถึงมือผู้ปกครองใหม่เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่คือสาวน้อยนะครับ คนสวยน้องมัลติพูที่ผมนำเข้าจากเกาหลีนะครับ นี่ก็บินไปดูด้วยตัวเองเลยนะ แล้วก็คัดความสวยความน่ารักแบบนี้มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาเห็นตัวจริงที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ผู้ปกครองเนี่ยมาดูมา เลือกด้วยตัวเองที่ฟาร์มเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเตรียมอุปกรณ์นู่นนี่นั่นความพร้อมที่บ้าน อ่าแล้วก็ให้ส่งน้อง วันนี้เรามาดูขั้นตอนกันครับว่ากว่าจะไปถึงมือเนี่ยต้องทำไงบ้าง สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ความสะอาดอาบน้ำเสริมสวย และก็ต้องมีการถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สามารถมารับน้องที่นี่ได้นะครับ ผมที่ให้ส่งไปอีกที่นึง แล้วก็เรามีการตรวจสุขภาพนะครับ จริงๆเราจะมีตรวจทั้งอุณหภูมิ checklist ต่างๆ ดูฟันดูหูความเรียบร้อย ผิวหนัง ทุกอย่างก่อนย้ายบ้านของน้องไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตามของที่ Heropom ของเรา สังเกตไหมว่าเราจะมีพี่ๆ staff พนักงาน พี่เลี้ยงเยอะมากๆ เพราะว่าเราเลี้ยงน้องหมาเยอะ เราอยากจะดูแลลูกค้าของเราให้ได้อย่างทั่วถึงจริงๆ นี่คือมาตรฐานที่ Heropom ทำมาตลอดนะครับ เราตรวจเช็คทุกอย่างก่อนส่งมอบนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้มาเองก็จะเป็นวิดีโอแบบเมื่อสักครู่ และนี่คุณพ่อคุณแม่สั่ง option ของใช้ไปเยอะมาก เตรียมความพร้อมสุดๆ ให้กับลูกสาวคนสวยคนนี้ครับ และเวลาส่งเนี่ยเราก็จะมีตะกร้าแยกไปก่อนนะครับ ไม่ได้ให้น้องอยู่ในบล็อกที่จะอมอบให้กับลูกค้าเนาะเผื่อมีความเลอะเทอะเปื้อเปื้อนก็จะได้ทำความสะอาดก่อนส่งมอบอีกทีนึงเป็นการ double check ให้ไปเลยนะครับ นี่ ก็รถที่ส่งก็ต้องเป็นรถแบบ วี ไอ พี รถตู้เอาผาดแบบนี้เพื่อความนุ่มสบายและปลอดภัยสำหรับลูกๆก่อนที่จะถึงมือผู้ปกครอง นี่คือวิธีการส่งมอบแบบ Heropom ครับผม